ช่วงนี้แล้งไม่มีฝน เราก็จะไปฉีดปุ๋ยมันกันค่ะ มันอายุได้ 2 เดือนกับ 10 วันแล้วนะ ติดตาม Lekky Guide ไปฉีดปุ๋ยมันกันค่ะ อย่างที่รู้นะคะ เล็กมีปัญหาเรื่องไม่มีแรงงานคนทำไร่มันสำปะหลัง เราก็เลยทำกันเอง 2 คนนะคะ โดยใช้รถไถเข้าร่องทำงานแทนแรงงานคนค่ะ เรา 2 คนเตรียมของเสร็จก็ออกจากบ้านแต่เช้ามืดเลยนะคะ เพราะการฉีดปุ๋ยมันสำปะหลัง เราจะฉีดในช่วงเช้าค่ะ เพราะช่วงสายๆประมาณสัก 9 โมงไปแล้วนะคะ พืชจะลดการคายน้ำโดยการปิดปากใบนะคะ ถ้าปากใบของพืชปิดแล้วจะทำให้การฉีดปุ๋ยไม่ค่อยได้ผลนะคะ สังเกตยังไงว่าปากใบพืชเปิดนะคะ จะสังเกตว่าใบเขาจะกางแผ่ตึงนะคะ อันนี้คือเขาพร้อมที่จะรับแสงอาทิตย์ในช่วงเช้าเพื่อปรุงอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นได้ค่ะ การฉีดปุ๋ยพอปากใบพืชเปิดในตอนเช้า พืชก็สามารถทานอาหารหรือปุ๋ยที่เราฉีดได้ทันทีนะคะ ปุ๋ยที่ใช้ฉีดควรจะเป็นปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยเหลว ปุ๋ยเหลวคือปุ๋ยชนิดน้ำอะค่ะ ปุ๋ย 2 ชนิดนี้จะมีโมเลกุลที่มีขนาดเล็กนะคะ สามารถซึมเข้าปากใบของพืชให้พืชรับประทานได้ทันทีค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเล็กใช้อะไรฉีดนะคะ ใส่อะไรไปบ้าง และอะไรที่ควรใส่อะไรที่ไม่ควรใส่ไปตอนเราฉีดปุ๋ยนะคะ และใส่อะไรเป็นอันดับสุดท้าย นี่คือหน้าตาผลิตภัณฑ์ที่เล็กมาใช้ฉีดปุ๋ยครั้งแรกตอนมันอายุ 2 เดือนกับ 10 วันนะคะ เล็กจะจัดเป็นชุดๆผสมไว้กับน้ำ 200 ลิตรนะคะ สิ่งแรกอันดับแรกเลยนับจากซ้ายไปขวานะคะ น้ำหมักมูลสุกรค่ะ น้ำส้มควันไม้ วัคซีนพืชออมเบีย สารจับใบไบโอนิก ปุ๋ยเกรด10สูตร 15 15 นะคะ แล้วก็โบโรแคล อันหลังนี่สุดลืมเอากระปุกมานะคะ เดี๋ยวแปะภาพให้คือแมกนีเซียเป็นธาตุอาหารเสริมค่ะ อัตราส่วนที่ใช้ต่อน้ำ 200 ลิตรก็เป็นดังนี้นะคะ ตามภาพที่เล็กแปะไว้นี้นะคะ ให้ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน แต่เหลือสารจับใบให้ใส่ทีหลังสุดนะคะ หลายท่านอาจจะทำน้ำหมักจุลินทรีย์หรือชีวภัณฑ์ที่มีสิ่งมีชีวิต อยากจะเอามาใส่รวมได้ไหม ถ้าการฉีดปุ๋ยนะคะ สามารถใส่จุลินทรีย์ที่มีชีวิตได้นะคะ เพราะปุ๋ยมีฤทธิ์บำรุงส่งเสริมให้พืชเจริญเติบโตและแข็งแรงนะคะ จุลินทรีย์ก็อยู่ได้ค่ะ แต่ไม่แนะนำให้เอาไปใส่กับยาฉีดที่มีฤทธิ์ฆ่า อย่างเช่น ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลงต่างๆนะคะ ไม่ควรใส่จุลินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตชีวภัณฑ์ที่มีชีวิตลงไปนะคะ การฉีดปุ๋ยเล็กจะฉีดให้เป็นละอองฝอยนะคะ จะไม่เน้นฉีดแรงเป็นเส้นค่ะ เพราะว่าการฉีดแบบละอองฝอยนะคะ จะทำให้ละอองจับที่ใบของพืชได้ดีกว่านะคะ องศาที่ฉีดจะเอียง 45 องศา เพื่อทำให้เกิดการช้อนใต้ใบนะคะ หรือพัดสะบัดนะคะ เพื่อให้พืชได้รับประโยชน์มากที่สุด เพราะว่าปากใบของพืช ส่วนใหญ่ 70% จะอยู่บนใบ และอีก 30% จะอยู่ใต้ใบ ปุ๋ยฉีดต้องฉีดบ่อยเท่าไหนนะคะ เพราะว่าปุ๋ยฉีดมีจำนวนปุ๋ยน้อยกว่าปุ๋ยเคมีอยู่แล้วนะคะ ต่อการฉีด1ครั้ง ปุ๋ยที่ระบุไว้ใน ฉลากผลิตภัณฑ์นะคะ ที่บอกว่าเป็น 15 15 15 อันนั้นนะคะ เขาหมายถึง 15 15 15 ต่อ 100 กิโลกรัม แต่ในถุงที่เราเอามาใช้ฉีดนะคะ 1 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นต้องหารด้วย100เพราะฉะนั้นปุ๋ยที่เราได้แต่ละครั้งจำนวนน้อยแต่ประสิทธิภาพสูง เพราะพืชสามารถกินได้ทันที เราจะต้องฉีดซ้ำ ถ้าใน1รอบเราจะต้องฉีด2ครั้งติด หมายความว่าวันนี้เราฉีดไปแล้วอีก 7 วันถึง 10 วันให้ซ้ำนะคะ และหลังจากนั้นอีก1เดือนเราถึงจะฉีดได้อีก ใครจะฉีดบ่อยแค่ไหนอยู่ที่ ความสะดวกและเวลาของท่านเลยได้เลยนะคะ ต้นทุนในการฉีดปุ๋ยแต่ละครั้งของเล็กนะคะ ต่อถัง 200 ลิตร เล็กเอาจำนวนปุ๋ยยานะคะ มาคิดถัวเฉลี่ยต่อถังนะคะ ค่าใช้จ่ายในการฉีดปุ๋ยต่อถังนะคะ เป็นเงิน 336 บาท และเล็กก็อยากรู้ว่าการฉีดปุ๋ยโดยการใช้รถไถเข้าร่องประหยัดจริงไหม เราจึงทำการ วัด ระยะ หรือวัดพื้นที่ต่อน้ำหรือปุ๋ย 200 ลิตรนะคะ สรุปได้มาว่า 1 ถัง 200 ลิตร เล็กสามารถฉีดได้เป็นจำนวน 5 ไร่ครึ่งค่ะ 16 ไร่เล็กจึงใช้ปุ๋ยฉีดจำนวน 3 ถัง ค่าใช้จ่ายต่อถัง 336 บาทนะคะ เป็นจำนวน 3 ถังตีกลมๆก็เป็นเงิน 1,000 บาทค่ะ ต่อ การฉีดปุ๋ย 16 ไร่ ค่าใช้จ่ายอีกตัวหนึ่งที่จะต้องเอามารวมก็คือค่าน้ำมันรถไถคันนี้ เล็กเติมเต็มถังนะคะ แล้วก็วิ่งมาจากบ้านแล้วก็กลับไปถึงบ้านเล็กก็ปรากฏว่าน้ำมันยุบไปแค่ครึ่งของครึ่งถังเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งรถไถคูโบต้า 27 แรงนะคะ ความจุน้ำมันเต็มถังอยู่ที่ 23 ลิตร ครึ่งของครึ่งถัง ครึ่งถังก็คือ 11 ลิตรครึ่ง ถ้าครึ่งหนึ่งของครึ่งถังก็ประมาณ 5 ลิตรกว่าๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ถึงของครึ่งของครึ่งถังก็น่าจะยุบไปประมาณ 2-3 ลิตร ตีเป็นเงินกลมๆนะคะ เป็นจำนวนเงิน 100 บาทเท่านั้นต่อการฉีดปุ๋ย 16 ไร่ค่ะ เราทำการฉีดปุ๋ยตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 9 โมงนะคะ ดูใบเริ่มห่อแล้วเราก็ใกล้เสร็จงานแล้วค่ะ สังเกตได้ว่าปากใบจะปิดคือใบเขาจะห่อลงดินนะคะ เป็นการลดการคายน้ำของพืชค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลับบ้านได้เลยค่ะ เพราะฉีดสายกว่านี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ ขอบคุณที่รับชมช่อง Lekky Guide จนจบนะคะ นี่คือช่องทางการติดต่อเรานะคะ ฝากกดติดตามกดคอมเมนต์และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ